ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover กันในเซิร์ฟเวอร์ไทยพรุ่งนี้แล้วนะครับ ที่ซีซั่นที่ 4 เนี่ย จะได้เข้ามาในเกม เพราะงั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำการสรุปอัปเดตว่าในซีซั่นที่ 4 เนี่ย ตัวเกมจะแจกของแจกเพชรแจกอะไรเรามาทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยกันว่าของที่เราจะเอามาคำนวณในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ของรางวัลขั้นต่ำที่เราจะได้เท่านั้น เพราะระหว่างซีซั่นที่ 4 มันก็จะมีกิจกรรมล็อกอินกิจกรรมต่างๆที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแจกเพชรแล้วก็แจกตั๋วมาให้เราทั้งหมดเท่าไหร่เพราะงั้นของที่เราจะได้เห็นจากในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ของรางวัลขั้นต่ำที่เราจะได้รับเท่านั้น ซีซั่นที่ 4 เนี่ยก็จะเริ่มในวันที่ 6 นะครับ แต่ว่าระยะเวลาซีซั่นที่ 4 มันจะอยู่ถึงวันไหนนี่ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะ แต่ถ้าเราอ้างอิงตาม Battle Pass เนี่ยมันบอกว่าเราจะสามารถรับรางวัลได้ก่อนวันที่ 10 แต่ว่า Battle Pass มันจะอยู่ข้ามซีซั่นอยู่แล้ว เพราะผมก็ขอลบออกไปอีก 3 วันแล้วกัน ผมจะตีว่าซีซั่นที่ 4 เนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 7 เดือนมีนาแล้วกัน ก็จะเป็นระยะเวลา 31 วันพอดี เราจะมาเริ่มทำการนับที่เพชรกันก่อนแล้วกัน ก็ชดเชยการอัปเดตหลังจากอัปเดตเสร็จเนี่ยเราจะได้รับ Black Crystal มาทั้งหมดที่ 220 Black Crystal ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมในการรับเพชรฟรีจากวันเกิดของตัวละครนั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งในเดือนกุมภาเนี่ยจะมีตัวละครเกิดทั้งหมด 4 ตัว ตัวแรกเนี่ยเคียโตะนะครับเราได้รับไปแล้วเพราะงั้นผมจะไม่นับด้วยแล้วกันนะครับ เพราะงั้นจะเหลือเพียงแค่ 3 ตัวละครเราก็จะได้รับมาฟรีๆทั้งหมด 600 คริสตัลนั่นเองนะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างฟิลเรา จะเกิดในวันที่ 6 หรือว่าวันที่อัปเดตพอดี ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเนทนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเกิดในวันที่ 1 เดือนกุมภาและตัวละครตัวสุดท้ายที่เกิดในเดือนกุมภาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโซลิดซิลวาจะเกิดในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ตอนนี้เราก็จะมีเพชรรวมอยู่ที่ 820 เพชรแล้วนะ กิจกรรมต่อไปที่เราจะได้รับเพชรกลับมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ ตัวเกมเนี่ยได้มีการเพิ่มเนื้อเรื่องบทที่ 8 มาเป็นที่เรียบร้อย ก็ถ้าเราทำการเคลียร์เนื้อเรื่องบทที่ 8 ได้เนี่ยเราก็จะได้รับเพชรกลับมาที่ทั้งหมด 1,220 เพชร เท่ากับว่าตอนนี้เราจะมีเพชรรวมอยู่ที่ 2,020 เพชร และแน่นอนว่าบทที่ 8 หลังจากเคลียร์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำการฟาร์มด่านสายสัมพันธ์ใหม่อีกหนึ่งด่านได้ ซึ่งการฟาร์มด่านสายสัมพันธ์นะครับ ถ้าเราทำการเก็บดาวจนครบ 10 ดาว แล้วก็ 20 ดาวเนี่ยเราก็จะได้รับเพชรมาฟรีอีก 500 เพชร ตอนนี้เราก็จะมีเพชรทั้งหมด 2,520 เม็ดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นรางวัลจาก Battle Pass นะครับผม ซึ่ง Battle Pass ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะครับผม เราจะได้แน่ๆขั้นต่ำอยู่ที่ 50 เพชรจาก Battle Pass ตรงนี้ ส่วน 100 เพชรจากรางวัลเลเวล 25 เนี่ย ถ้าเราไม่ใช่สายเติมจริงๆนะครับ เราน่าจะทำภารกิจไม่ถึงเวล 25 แน่ๆ เพราะตรงนี้ผมก็จะขอบวกไปอีก 50 เพชรแล้วกัน เท่ากับว่าตอนนี้เราจะมี Black Crystal ทั้งหมด 2,570 เพชร ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรม Happy Bingo ซึ่งจะกลับมาอีกครั้งในซีซั่นที่ 4 ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 7 มีนานั่นเองนะครับ กิจกรรม Happy Bingo เนี่ยให้เดารางวัลก็น่าจะเหมือนกันนะครับ คงจะไม่เหมือนรอบที่แล้วที่มันได้รับรางวัลเวอร์วังเกินไป เพราะงั้นผมคิดว่ารางวัลกิจกรรมบิงโกรอบต่อๆไปเราก็จะได้รับเพชรมาประมาณนี้นะ ก็คือ 120 เพชร 240 เพชร แล้วก็ 360 เพชร ก็ถ้าบวกเพิ่มเข้าไปกับเพชรที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะมีเพชรรวมทั้งหมด 1,290 เพชร ต่อไปเราก็จะมาคำนวณกิจกรรมหรือว่าภารกิจรายวันกันก็ถ้าเราทำการเก็บครบ100แต้มจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับมา 80 เพชร แล้วก็กิจกรรมออนไลน์ถ้าเราทำการออนไลน์ครบ 90 นาทีเราก็จะบวกมาอีก 50 เพชร ต่อวันเราก็จะได้รับมาทั้งหมด 130 เพชร ก็ถ้าเราเอา 130 เนี่ยคูณ 31 วันในซีซั่นที่ 4 เราก็จะได้เพชรกลับมาอยู่ที่ 4,030 เม็ดนั่นเองนะ ก็ถ้าไปบวกกับของเก่าที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะรวมเป็น 7,320 เม็ดต่อไปก็มาดูกันที่กิจกรรมรายสัปดาห์กันบ้างนะครับผมก็มี 31 วันผมจะตีไปที่ 4 สัปดาห์แล้วกันสัปตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับเพชรมาทั้งหมด 800 เพชรนะครับสำหรับกิจกรรมรายสัปดาห์ครบ 4 สัปดาห์เพราะสัปดาห์หนึ่งเราจะได้มาที่ 200 เพชรรวมกับเพชรเก่าที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะรวมเป็น 8,120 เพชรแล้ว ต่อไปก็จะเป็นส่วนสุดท้ายที่เราจะได้รับเพชรแล้วนะครับก็คือภารกิจระดับสูงหรือว่าภารกิจรายเดือนนั่นเองนะตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับเพชรกลับมาที่ 1,000 เพชรพอดีนะครับสำหรับ 20 วัน รวมกับเพชรของเก่าที่เรามีเนี่ยก็จะบวกไปได้ที่ 9,120 เพชรอันนี้ก็จะเป็นจำนวนเพชรขั้นต่ำที่เราจะได้รับแน่ๆในซีซั่นที่ 4 แต่ว่าผมยังไม่ได้นับกิจกรรมในการล็อกอินต่างๆล็อกอิน 7 วันอะไรพวกนี้นะครับเพราะงั้นผมคิดว่าในซีซั่นที่ 4 อย่างต่ำเราน่าจะได้ประมาณ 9,500 ถึง 10,000 เพชรเลยทีเดียว จบในส่วนของเพชรไปทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าตั๋วที่เราจะหาได้ขั้นต่ำในซีซั่นที่ 4 เนี่ยเราจะหาได้ทั้งหมดกี่ใบ เริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยแล้วกัน ก็จะเป็นกิจกรรมในการเก็บด่านเก็บดาวของด่านนั่นเองนะครับก็ถ้าเราสามารถทำการเก็บเพิ่มไปถึง 320 ดาวได้เนี่ยก็จะได้มาฟรีๆ5ตั๋วต่อไปก็จะเป็นในกิจกรรม Happy Bingo ตรงนี้ก็จะแจกตั๋วมาให้ทั้งหมด 15 ตั๋วนะครับรวมกับตั๋วเก่าที่เรามีเนี่ยก็จะมี 20 ตั๋วแล้ว ภารกิจรายสัปดาห์ตรงนี้อาทิตย์ละ 3 ตั๋วรวม 4 อาทิตย์เนี่ยเราก็จะได้รับมาทั้งหมด 12 ตั๋วเท่ากับว่าตอนนี้เราจะมีตั๋วทั้งหมด 32 ตั๋วแล้ว และสุดท้ายก็จะเป็นภารกิจระดับสูงที่เราจะได้รับมาอีก 10 ตั๋วถ้าเราทำการรับรางวัลสุดท้ายของ quest รายวัน รวมเป็น 42 ตั๋วนะครับที่เราจะได้รับมาแบบขั้นต่ำของซีซั่นที่ 4อ่ะเสร็จแล้วก็ลืมนับนะครับผมว่าใน Battle Pass ถ้าเราเป็นสายฟรีเนี่ยเราก็จะได้รับตั๋วมาฟรีๆอีก2ตั๋วด้วยนะ จากรางวัล Battle Pass Level 10 แล้วก็รางวัล Battle Pass Level 16 ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเก็บกันได้ทุกคน บวกไปอีก 2 ตั๋วก็รวมเป็น 44 ตั๋วแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็มาดูกิจกรรมในซีซั่นที่ 4 ที่จะแจกของรางวัลค่อนข้างว้าวให้เราได้ดูกันว่ามันมีกิจกรรมไหนบ้าง เริ่มกันที่สนามประลองกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมสนามประลองที่จะมีการแบนตัวละครนั่นเองนะครับมาในซีซั่นที่ 4 รอบนี้ตัวละครที่โดนแบนก็ยังคงเป็นสาย healer แต่ว่าอีกสายหนึ่งที่โดนแบนมาเนี่ยก็จะเป็นสาย support นั่นเองนะครับเพราะงั้นตัวละครฟิลเราวอลทอสหรือว่าตัวละครที่สามารถ buff speed ได้เนี่ยก็น่าจะลงไม่ได้แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในรอบนี้ ส่วนของรางวัลใหญ่ที่เราจะสามารถแลกได้ในกิจกรรมสนามประลองรอบนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวเลือกจอมเวท SSR แล้วก็ตัวเลือกหน้า skill นั่นเองนะครับรอบที่แล้วแจกเป็นตัวละครยูโน่แต่ว่ารอบนี้เนี่ยแจกเป็นตัวเลือกได้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาตัวเลือกได้แล้วก็ตัวเลือกหน้า skill กันว่าเป็นประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตั๋วในการเลือกตัวละครระดับ SSR นั่นเองนะครับและผมก็คิดว่าตัวละครที่เราน่าจะเลือกได้ก็น่าจะมีเพียงแค่ 10 ตัวนี้เท่านั้นนะก็น่าจะเหมาะพอดีนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาลาเดสมองหาตัวละครเซลลี่หรือไม่ก็มานะครับผมโลตัสอะไรพวกนี้นะ สามารถเลือกได้เลยจากตรงนี้ ส่วนตัวในการเลือกหน้าสกิลก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมก็จะสามารถเลือกหน้าตาสกิลประจำตัวละครได้แล้วก็เลือกหน้าสกิลที่ใส่ให้ได้กับทุกสายนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่โคตรจะว้าวเลยนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ขาดตัวละครตัวไหนนะครับผมก็สามารถมาเลือกได้จากกิจกรรมตรงนี้เลยและอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าจะแจกของว้าวเหมือนกันนะครับถ้ามันแจกของเหมือนกับรอบที่แล้วนะก็จะเป็นโหมดในการตีบอสตรงท้าทายจำกัดนั่นเองจะเป็น raid boss ที่มีชื่อว่าเบลเทลกิก้านะครับจะเป็นบอส golem สีแดงที่รอบที่แล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะแจกเป็นไอเศษอเนกประสงค์ในการอัพตัวละครระดับ SSR นั่นเองนะมันจะเป็นการเอาไปอัพดาวตัวละครตัวไหนก็ได้ก็ถ้าแจกมาก็ดีเลยนะครับผมเพราะผมก็จะทำการรออัพตัวละครอัสตาร่างปีศาจขึ้น5ดาวหรือไม่ก็รอ J5 ดาวก็ได้ตรงนี้อยู่ที่อนาคตว่าผมจะอัพตัวละครตัวไหน เราก็มาสรุปคลิปนี้กันดีกว่านะครับก็ซีซั่นที่ 4 เราจะได้เพชรกับตั๋วขั้นต่ำอยู่ที่ 9,120 เพชรนะครับผมส่วนตั๋วเนี่ยก็จะได้มาที่ 42 ตั๋วส่วนตัวละครในซีซั่นที่ 4 ที่เราจะได้เจอเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโนเอลชุดฮาโลวีนสายสีฟ้า debuffer และก็ตัวละครอย่างรุ่นพี่ชามี่ร่างชุดฮาโลวีนที่รอบนี้เปลี่ยนจากสาย healer มาเป็นสาย attacker สีแดงบ้างแล้ว และก็เนื้อเรื่องใหม่ที่เราจะได้เจอในซีซั่นที่ 8 นั่นเองนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ตัวละครอัสตาเนี่ยได้ไปเจอกับครูคนใหม่ผมแดงคนนั้นนั่นเองนะครับผมจะไม่ spoil ในเรื่องแล้วกันเผื่อว่าใครที่ดูอนิเมะแล้วยังมาไม่ถึงในซีซั่นนี้นะครับแต่ก็สามารถดู cutscene อะไรต่างๆภายในเกมได้เลยนะครับเพราะผมมองว่าเกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเกมที่ทำ cutscene ฉากต่างๆได้สวยงามมากๆเผลอๆสวยกว่าฉบับเวอร์ชันอนิเมะอีกนั่นเองนะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าผมก็ไม่น่าจะได้คิดไปเองคนเดียวนะครับน่าจะมีหลายคนเห็นด้วยกับผมนะที่ว่า cutscene ในเกมมันค่อนข้างทำมาได้ดูดีมากๆเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Black Clover คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ